สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากมูลนิธิสว่างบูชาธรรมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีของมาแจกเพื่อนๆนะครับ เป็นของฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับเพื่อนที่อยากได้ของฟรีนะครับ ก็เข้ามารับได้ครับนี่ครับของฟรีนะครับ ที่ผมอยากแจกให้นะครับนี่นะครับนี่ครับ ก็พิมพ์ลายกระหนกอย่างดีนะครับ สีทองสวยงามอลามตานะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะนอนสบายนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวที่ละปากกาดิ มึงจะเฝ้ากวน หาของแจกคนอยู่ นะครับ ดูที่หูจับนะครับ ตากล้องครับรบกวนดูที่หูจับให้หน่อยครับหูจับนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับนี่ครับ เป็นสแตนเลสอย่างดีข้อควรใช้นะครับ ก็มีบอกนะครับ มีมอกนะครับ ได้รับการรับรองจาก มาตรฐานโลกอย่างดีนะครับ ของแถมครับมีของแถมไหมของฟรีเราก็มีของแถมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มีของแถมให้นะครับเดี๋ยวให้น้องทำให้ดูนะครับ นะฮะของแถมครับ สำหรับนี่ครับที่นอน VIP นะครับ ของแจกครับของแถมนะครับ ก็มีผ้าขาวครับถ้าคนตัวใหญ่ตัวเล็กก็บอกนะครับ
ใส่สดดี
เสื้อครับ
ดีปะเนี่ย
ธูปครับเป็นของดีนะครับ ใหญ่นะครับ และก็นะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับตากล้องเดี๋ยวให้ดูข้างในหน่อยนะครับ ตรงรุ่นนะครับฝาปิดก็ตรงรุ่นนะครับ ผม นี่ไม่ได้งัดครับดูครับข้างในครับ สีหวานแหววนะครับ ดูขอบครับ มีขอบนะครับ ดูขอบพิมพ์ลายอย่างดีนะครับ ข้างในก็ผ้าสีชมพูนะครับ ถ้าไม่ชอบสีนี้เรามีสีอื่นให้เลือกครับ มากมายกายกล้องครับผม มีเลขด้วยนะครับ มีเลขนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับ ก็มีเลขให้นะครับ ผม ตอนปิดนะครับก็ปิดง่ายครับ ไม่ได้งัดนะครับ เพราะว่าเป็นฝาตรงรุ่นนะครับ ปิดง่ายครับ ไม่ได้เคาะอะไรนะครับ ก็ นะฮะใครอยากได้นะครับ ก็เข้ามารับฟรีนะครับ <laughs> ก็เข้ามารับได้ฟรีนะครับ ที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานของเรานะครับ ผมยินดีมอบให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาแกะเอาเองนะครับ มาแบกเอาเองเลยนะครับ ถ้าใครนะครับช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับใครอยากกางเต็นท์ใครยังไม่มีเต็นท์นะครับ ก็เข้ามารับได้นะครับ แจกครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ